สนใจหนึ่งชุดได้ไหมคะ ได้ค่ะ ก็ให้สั่งนะคะ บูชาได้ค่ะ ชุดละเพียง เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หลายๆคนเนี่ยเอาไปฝึกแล้วดีมากนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะกดได้เกินนะคะ วันละ เจ็ดสิบเก้า วันละ หนึ่งร้อยแปด นะคะ หลายๆคนเนี่ยกดได้ถึงหลักพันหลักหมื่นเลยค่ะ พอกดแล้วนะคะ จิตก็จะมีพลังค่ะ จะรู้สึกว่ามีความสว่างของจิตใจมากขึ้นนะคะ มีอารมณ์ที่แจ่มใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าได้ไปเจออะไรที่ดีมากขึ้นนะคะ ของแบบนี้นะคะต้องลองด้วยตัวเอง โดยหนึ่งชุดเนี่ยจะประกอบด้วยเครื่องสะสมบุญรุ่นใหม่นะคะ จะเป็นเครื่องแบบทันสมัยมีไฟ แอล อี ดี สีฟ้าค่ะ สวยงามมาก แล้วก็จะมีการ์ดนะคะ จะเป็นการ์ดหลวงปู่กับดวงแก้วกายสิทธิ์จักรพรรดินะคะ มาเพื่อประทานทรัพย์ให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็ยังมีหนังสือสวดมนต์มหาโชคมหาลาภด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ ชุดนี้มีจำกัดนะคะ ก็ของก็เหลืออีกแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเจี๊ยบมาอธิษฐานว่าถ้าใครเป็นเจ้าของบุญนะคะ เจ้าของชุดนี้ก็ให้มาติดต่อรับได้เลยนะคะ โดยคุ้มสุดๆค่ะ ราคาบูชา เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะ พอเราได้เครื่องไปเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยปฏิบัติได้ทุกวันเลยนะคะ พอเราปฏิบัติจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเนี่ย ก็จะมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะคะ หากเรามีประสบการณ์ในการปฏิบัติเนี่ย สามารถมาแชร์ความรู้นะคะ เพื่อนำความรู้ดีๆตรงนี้นะคะ ไปบอกคนอื่นๆค่ะ ก็จะเป็นกัลยาณมิตรกัน จะเป็นการสร้างเครือข่ายความดีนะคะ ก็เราไม่สามารถที่จะทำความดีคนเดียวได้นะคะ เราจะต้องชวนคนอื่นๆเนี่ยมาร่วมสะสมบุญด้วยกันนะคะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ